สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel นะครับตอนนี้ผมมานั่งอยู่ภายในห้างเดอะมอลล์บางแคนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นห้างสรรพสินค้าชื่อดังในย่านฝั่งธนบุรีนะครับก็ชั้นที่ผมนั่งอยู่เนี่ยก็เป็นชั้นล่างสุดของเดอะมอลล์บางแคนะ ก็จะมีในส่วนของร้านต่างๆนะครับจุด ขายนะครับก็ตรงนี้นี่จะเป็นในส่วนของ จุดขายพวกคอนโดมิเนียมนะครับก็โครงการที่อยู่อาศัยนะฮะ ด้านหน้าตรงนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของ ร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับก็คือฟูจินะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของที่เป็น ร้านรองเท้านะครับแล้วก็จะมี ร้านหนังสือร้านทองนะครับในบริเวณชั้นล่างของห้างเดอะมอลล์บางแคนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาถ่ายบรรยากาศของเขาเรียกกันว่าเป็นสัญลักษณ์ที่อยู่คู่กับห้างเดอะมอลล์บางแคมาอย่างยาวนานนะครับ นั่นก็คือด้านหน้าผมนะครับตรงนี้นี่จะเป็นบ่อน้ำครับ ไม่ใช่บ่อน้ำธรรมดาครับก็จะมีปลาอยู่ภายในบ่อนะครับ ปลาที่ห้างเดอะมอลล์บางแคเนี่ยด้านหน้าตรงนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของปลาคาร์ฟนะเนี่ยลองสังเกตนะครับก็จะมีหลากหลายตัวนะครับกำลังแหวกว่ายน้ำกันอย่างสนุกสนานนะครับ ก็มีทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่มีหลายไซส์หลายขนาดนะฮะ ก็สีสันของปลาคาร์ฟเนี่ยค่อนข้างสวยงามนะครับ เขา ให้การยอมรับว่าเป็นปลาเศรษฐกิจนะครับก็ถือว่าสร้างกำไรให้แก่คนเลี้ยงได้อย่างสวยงามเลยครับเพราะว่ากำไรเนี่ยงามมากครับราคาค่อนข้างแพงครับ คนที่เล่นปลาคาร์ฟเนี่ยเขาน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะฮะ ราคาเนี่ยก็มีไปตั้งแต่หลักแสนหลักล้านนะฮะก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่มีราคาแพงแล้วก็ สร้างกำไรให้แก่คนเลี้ยงได้อย่างงามเลยนะครับสำหรับปลาคาร์ฟนะฮะ เนี่ยครับสีสันของปลาคาร์ฟนี่ก็จะเป็นสัตว์ที่สวยงามอยู่แล้วนะครับ ก็ในบ่อนี้เนี่ยก็จะมีทั้งในส่วนของสีขาวล้วนนะครับแล้วก็จะมีเป็นสีอื่นแซมเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสีส้มนะครับส่วนใหญ่เนี่ยที่เราเห็นหรือว่ารู้จักกันเนี่ยก็จะเน้นๆก็คือสีส้มนะครับสำหรับปลาคาร์ฟนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเขามีกฎห้ามให้อาหารปลานะครับก็เคยมีคนเนี่ย เอาอาหารปลามาให้นะครับทางห้างเนี่ยเขาก็เลยออกกฎว่าห้ามให้อาหารปลาในบ่อนะครับ ก็ถือว่าเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อนนะครับเผื่อบางทีเนี่ยโยนอะไรลงไปแล้วปลามันไปกินนี่ก็อาจจะทำให้ปลาในบ่อเนี่ยตายได้นะฮะ ก็มีเยอะแยะนะครับสำหรับ ปลาคาร์ฟภายใน บ่อที่ห้างเดอะมอลล์บางแคนะครับ ในอดีตเนี่ยเคยมีทางด้านของปลาช่อนอเมซอนตัวยักษ์เลยนะครับแต่ปัจจุบันเท่าที่ผมเดินสำรวจเมื่อสักครู่นี้ครับก็ไม่มีแล้วนะครับสำหรับในส่วนของปลาช่อนอเมซอนยักษ์นะฮะ ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนก็อาจจะมีการย้ายหรือก็ไม่ได้นำมาแสดงโชว์อีกต่อไปแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่อยู่คู่กับห้างเดอะมอลล์บางแคมาอย่างยาวนานครับคือห้างเดอะมอลล์บางแคเปิดครั้งแรกนะครับเปิดทำการในปีพ.ศ. 2537 เนี่ยทางด้านของเจ้าปลาช่อนอเมซอนยักษ์เนี่ยก็ อยู่คู่กับห้างเดอะมอลล์บางแคมาตั้งแต่ช่วงห้างเปิดเลยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย ไม่มีแล้วนะฮะ เนี่ยครับผมก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆของในส่วนของที่เป็น บ่อปลานะครับ เนี่ยครับก็จะเป็น จุดถึงตรงบริเวณตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นบ่อปลาที่ขนาดอาจจะไม่ใหญ่นักนะ เนี่ยหลักๆตอนนี้นี่ก็จะเห็นเป็นแค่ปลาคาร์ฟนะครับ ที่อยู่ภายในห้างเดอะมอลล์บางแคนะฮะ ในส่วนของปลาช่อนอเมซอนนี่ก็ไม่มีให้เห็นอีกแล้วนะครับ เนี่ยแล้วก็จะมีในโซนที่เป็นในส่วนของนกนะครับอยู่บริเวณด้านตรงโน้นนะฮะ นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมบรรยากาศของที่เป็นในส่วนของนกที่อยู่ภายในพื้นที่ของห้างเดอะมอลล์บางแคกันครับ ก็ตรงนี้ครับกรงนกที่อยู่ด้านหน้านะภายในห้างเดอะมอลล์บางแคครับสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นในส่วนของนกแก้วมาคอนะครับ สมัยช่วงประมาณ20กว่าปีก่อนนะผมเคยมานะครับสมัยเด็กๆเลยนะฮะ ก็จะมีทั้งในส่วนของปลาช่อนอเมซอนยักษ์แล้วก็นกแก้วมาคอครับแต่ปัจจุบัน นกที่อยู่ภายในกรงเนี่ยสองตัวนี้นะครับก็คือเป็นส่วนของนกหงส์หยกนะครับเนี่ยสีค่อนข้างสวยงามครับ สีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวนะฮะก็ถือว่าเป็นนกปากขอขนาดเล็กนะครับมีลวดลายและสีสันที่สวยงามครับถิ่นกำเนิดเนี่ยก็จะอยู่ตามทุ่งหญ้าในประเทศออสเตรเลียครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยสีตามธรรมชาติก็จะมีขนสีเขียวสีฟ้าสีเหลืองแล้วก็สีขาวครับแต่ปัจจุบันนะได้มีการพัฒนาสายพันธุ์ให้มีความหลากหลายนะครับ ก็ถือว่า มีหลากหลายสีสันมากยิ่งขึ้นครับนอกจากที่จะมีแค่สีเขียวสีฟ้าสีเหลืองหรือว่าสีขาวนะฮะ เนี่ยครับในนี้นี่รู้สึกว่าจะมี2ตัวนะฮะ ก็เกาะอยู่บริเวณกิ่งไม้คู่กันเลยนะครับเป็นอีกหนึ่ง ชนิดนะครับที่ค่อนข้างจะสวยงามครับสำหรับนกหงส์หยกนะฮะ ก็บรรยากาศนี่ก็ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับสำหรับจุดที่เป็น บ่อปลาฮะ เนี่ยก็จะมีการ ทำเป็นต้นไม้จำลองนะครับสร้างบรรยากาศให้กับพื้นที่ของ บ่อปลาบริเวณห้างเดอะมอลล์บางแคนะครับ แต่เดิมเนี่ยก็เคยมีทางด้านของปลาช่อนอเมซอนยักษ์นะครับ คือเป็นสัญลักษณ์ที่อยู่คู่กับห้างเดอะมอลล์บางแคครับหากว่าคิงคองเนี่ยคือสัญลักษณ์ของห้างพาต้านะครับทางด้านของปลาช่อนอเมซอนยักษ์เนี่ยก็ เปรียบเสมือนกับสัญลักษณ์ของห้างเดอะมอลล์บางแคนะครับ ก็เป็นจุดไว้สำหรับนั่งพักผ่อนดูปลาชมนกนะครับภายในพื้นที่ของห้างเดอะมอลล์บางแคนะครับ ก็จะมีเก้าอี้ไว้สำหรับให้คนนั่งพักผ่อนนะครับ เนี่ยบรรยากาศก็ไม่ได้ใหญ่นักแต่ก็ถือว่าเมื่อมาได้นั่งบริเวณของบ่อปลาในพื้นที่ของห้างเดอะมอลล์บางแคเนี่ยก็จะรู้สึกสดชื่นครับ แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายกับการได้ชมปลาคาร์ฟแล้วก็ชมพวกบรรดานกหงส์หยกนะฮะ เนี่ยครับก็จะเป็นปลาคาร์ฟทั้งหมดนะฮะ มีทั้งในส่วนของตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่หลากหลายสีสันนะครับ สีส้มหรือว่าสีขาวล้วนนะครับ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของนกหงส์หยกนะครับ เอาครับก็คงจะประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องราวการรีวิว บ่อปลาคาร์ฟครับที่ตั้งอยู่ภายในห้างเดอะมอลล์บางแคครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ